วิธีเดินเครื่องเปิดสวิตช์หัวไฟ
ครับ วิธีขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรก
ครับผม
อันนี้สมมุติว่ามัน off อยู่นะ
ครับ
off off
กลับสถานะปกติเหรอ
ครับอันนี้ปิด อันนี้คือปุ่ม emergency
ครับผม
หรือว่าปุ่มสวิตช์ฉุกเฉินเวลาเราจะใช้งานเราก็ จ่ายไฟเข้าตู้เรียบร้อยแล้วไฟไว้จะโชว์สภาวะ ติดอยู่
ครับผม
คือ power supply ไฟฟ้าเข้าตู้ก็คือหลอดนี้ต้องติดก่อน แล้วอันดับที่สองก็คือคลาย emergency ออกคลายออกมา แล้วก็พวกไฟก็จะเข้าระบบ ไฟ control ก็จะ reset ตัวเองไปก่อนครับ
ต้องรอให้ข้างบนมันนิ่งก่อนแล้วค่อยเปิดใช่ไหม
หน้าจอ ใช่ครับผมก็คือตรงนี้มันจะ reset ให้มันเป็นปกติก่อน อันดับที่สามก็คือ เปิดสวิตช์ปั๊มน้ำก็คือก่อนจะเดินเครื่องเราต้องเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำก่อน
ครับผม
อันนี้ก็คือเปิดมาทาง auto
บิดไป auto
auto แล้วก็เลือกปั๊ม ถ้าใช้งานจริงก็จะเลือกปั๊มหนึ่งหรือปั๊มสองก็ได้
ครับผม
แต่ส่วนในกรณีที่ manual เขามีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ กรณีที่ใช้งานก็คือหนึ่ง hydro test สองก็คือทดสอบปั๊ม ว่าใช้งานได้จริงไหม เวลาเราใช้งานก็คือ อันนี้ก็คือ manual มา manual แล้วก็เลือกปั๊ม ปั๊มที่หนึ่งทำงานไหม โอเคทำงาน
ครับผม
พอโอเคพอสอง ทำงานไหม แค่นี้ อันนี้ก็คือวิธีทดสอบว่าปั๊มเราใช้งานได้ปกติไหมแต่ถ้าในกรณีเป็น
ครับผม
auto เนี่ยถ้าระบบน้ำมันเต็มตัวหม้ออยู่มันจะไม่ทำงานให้เรา วิ่งมามันก็ไม่ทำนะมันต้องรอให้น้ำลดตัวหม้อก่อน อันนี้คือวิธีทดสอบ
ตัวหม้อนะครับ
ปั๊ม เอานี่ไงตัวหม้อ boiler เนี่ย
อ๋อนี่ว่า
หม้อต้มหม้อต้ม
<laughs> หม้อต้ม
โอ้ยเจ้ากระได
มันก็มาตั้งแต่วันแรกเหมือนกันนะ
โอเคตัวต่อไป
วันแรกที่ไหนแล้ว
อันนี้เข้าใจนะครับแล้วทีนี้จะมีสภาวะ หลอดไฟโชว์ก็คือ ปั๊มทำงานหลอดไฟจะโชว์ครับว่า feed water pump on หรือว่าปั๊ม run เนี่ยจะโชว์ สอง ปั๊มขัดข้องเกิดจากสาเหตุอะไรหนึ่ง ปั๊ม overload ปั๊มอะไรก็ว่าไปก็คือในกรณี ที่ ปั๊มทริปเราจะ test ยังไง อธิบายไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันทริปเป็น overload ขึ้นมาก็จะโชว์คำว่าเนี่ย ปั๊มน้ำขัดข้องจะโชว์ไฟสีแดง แล้วเข้าไปตรวจสอบไป reset overload
โอเคครับ
และต่อไปก็คือ low water level ก็คือน้ำต่ำก็คือน้ำต่ำต่ำจากอะไรก็คือน้ำต่ำจากลูกลอยต่ำกว่าปกติ ก็คือ มันจะ alarm ก็คือมีหลอดไฟโชว์ สีแดงแล้วก็จะมีไซเรนร้อง แล้วก็จะมีไฟหมุน อันดับแรกก็คือวิธีแก้ไข ไซเรนมันร้องเราก็ต้องเข้ามาปิดไซเรนก่อน stop ไซเรน ก็คือกดเข้าไป ปุ๊บเพื่อหยุดไซเรนเพื่อไม่ให้มันเสียงดัง แต่ว่าไฟหมุนมันยังทำงานอยู่ ยังหมุนอยู่ว่าโชว์ว่าน้ำต่ำแต่อันนี้ก็ยังโชว์อยู่ว่าเรายังไม่ได้แก้ไข ครับเราก็ไปตรวจสอบ ว่าน้ำทำไมมันไม่เข้าตัวหม้อสาเหตุก็คือ เราลืมเปิดปั๊มหรือเปล่า
อืม
สองปั๊มทำงานแต่น้ำไม่เข้าเพราะอะไร ปั๊ม run dry ปั๊ม run dry เกิดจากสาเหตุคือน้ำตรงถังพักไม่มีแล้วปั๊ม run dry ก็คือปั๊มฟรีไม่มีน้ำ
อืมโอเค
ทีนี้ run dry
ครับผม
ทำให้มอเตอร์ ใบพัดของปั๊มน่ะเสียหาย ก็คือ ปั๊ม run dry นี้เราก็ตรวจสอบ ถ้าทีนี้เรา น้ำมี ปั๊มทำงานแต่ทำไมมันไม่เข้า เราก็ไปตรวจสอบ พวกวาล์วหรือว่าเช็ควาล์ว หรือว่าหน้าวาล์วอะไรๆว่ากันไปหรือ strainer รู้จัก strainer ไหม
ไม่รู้ครับ
strainer ก็คือตัวอยู่ ตรงนี้หน้าปั๊มจะมี strainer ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราพาไปดู จะมี strainer ตัวป้องกันเศษ ฝุ่นเศษขยะเศษอะไรที่มาจากน้ำ มาอุดตัน strainer จากท่อ2 นิ้วหรือ1 นิ้วให้มันลดลงเหลือแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยน้ำก็จะเข้าไม่สะดวกก็จะทำให้น้ำเข้าช้า แต่ว่าปริมาณไอ steam เราใช้เยอะเท่าเดิมน้ำเข้าไม่ทัน มันก็จะทำให้น้ำโลน้ำต่ำครับต้องไปถอดทำความสะอาดล้าง
ก็ไปถอด ล้างหน้าวาล์ว
มาครับ นี้เกี่ยวกับน้ำนะครับจบแล้วนะ ต่อไป เป็นสวิตช์ควบคุมหัวไฟก็คือ เปิดสวิตช์มาทาง on แล้วก็เลือก สวิตช์ก็คือสวิตช์ควบคุมหัวไฟก็คือจะมี auto partial off stop แล้วก็ full load auto ก็คือ ควบคุมด้วย temp control ก็คือตัวนี้เป็นตัวควบคุมเป็นระบบเร่งรี หรือว่าเป็นระบบ modulate สั่งงานด้วย temp control ในกรณีก็คือเราตั้ง pressure ไว้ที่7 บาร์ เนี่ย pressure ที่วัดได้ก็คือ 6.7 มันก็จะ temp ตัวนี้ก็จะสั่ง control สั่งรีเลย์ให้คำสั่งให้มัน ให้ damper ตัวนี้ให้มอเตอร์
เซอร์โว
servo motor ตัวนี้วิ่งลดลง ลดลงหมายความว่าก็คือ วิ่งต่ำลง
วิ่งต่ำลงปรับรอบ
ลดแก๊สลงลดลมลงเพื่อให้การเผาไหม้น้อยลง
อ๋อ
ในกรณีที่ pressure ตัวนี้ต่ำกว่า7ลดลงมาเรื่อยๆต่ำลงมา5 temp ตัวนี้ก็จะสั่งให้ตัว servo ตัวนี้เปิดลมเพิ่มขึ้นเปิดแก๊สเพิ่มขึ้น เพื่อ เพิ่มไฟให้มันเผาน้ำได้เร็วขึ้น ต้มน้ำได้เร็วขึ้น
ครับผม
ทีนี้ partial ตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรก็คือทำหน้าที่ เวลาเราต้องการที่ warm เตา
ปรับ step เหรอ
warm เตาที่เรายังไม่ได้ใช้งาน คือในกรณีที่ว่าพี่มี คำสั่งบอกว่าผมจะใช้งานอยู่ที่8 โมงเช้าแต่พี่มาก่อน8 โมงเช้า มา6 โมงมา7 โมงพี่ก็มาอุ่นเตารอ คืออุ่นแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเราไม่ได้เร่งไง ไม่ได้เร่ง speed ให้มันต้มน้ำต้มน้ำได้เร็วขึ้นแล้วก็บิดสวิตช์มาที่ partial แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆต้ม
อืม ต้มไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมบิดแค่สวิตช์แล้วก็ต้มไปเรื่อย
ใช่มันก็จะเป็นไฟเล็กไว้ใช่ไหม นั่นแหละก็คือต้มไปเรื่อยๆจนกว่าพี่จะใช้งาน8 โมง
ๆครับผม
ก็คือมันจะประหยัดแก๊ส หรือเราสองก็คือ เพื่อเป็นการ warm เตาอุ่นไปในตัว แต่ว่าถ้าในกรณีที่ว่าพี่ต้องการอุณหภูมิ steam เร็วๆอย่างเงี้ยพี่ก็บิดสวิตช์มาทาง full load อันนี้คือเป็น manual นะ คือ มันจะวิ่งขึ้นปื๊ดขึ้นไปเลย มันจะไม่เร่งหรี่แล้วมันจะไม่
ครับผม
สั่ง auto แล้วก็คือวิ่งขึ้นเลย เป็น full load เลย แรงเลยแล้วก็ตัดบึ้มถึง7 บาร์ก็ตัดเลย มันจะไม่วิ่งมา auto เหมือนตัวเนี้ยถ้าเป็น auto ปุ๊บมันจะหรี่ลงมา ค่อยๆตัด เงียบกริบไม่มีเสียง แต่ถ้าเป็น full load นี่จะตัดปุ๊บปุ๊บเลยตัดแรงเพราะว่ามันไม่มีการหรี่ลมลง
อืม ครับผม
ตัดแบบกระทันหัน โอเคนะเข้าใจนะ
โอเคครับโอเคครับ
ทีนี้เราก็เลยแนะนำว่าถ้าใช้งานจริงให้ใช้ที่ auto อย่างเดียว สภาวะหลอดก็จะมีไฟเล็กทำงาน ไฟเล็กทำงานก็คือจะทำงานพร้อมกับ วาล์วจุดนำครั้งแรกจุดปุ๊บก็ไฟนี้ก็จะติดเลย ส่วน full load ก็จะติดในกรณีที่ เราปิดสวิตช์มา full load หลอดนี้ก็จะติด
ครับ
แล้วก็ ในตำแหน่ง auto ก็คือ pressure ต่ำ servo ตัวนี้วิ่งขึ้นมาสูงสุด ไฟหลอดนี้ก็จะติด ทีนี้ในกรณีที่ว่ามันเป็น auto มันเร่งหรี่อยู่อย่างเงี้ยอย่าง temp ตัวนี้มันจะกระพริบกระพริบเอาหนึ่งเอาสองเอาหนึ่งเอาสองสลับกัน หลอดไฟหลอดนี้มันก็จะกระพริบตาม เป็นจังหวะ หลอดไฟตัวนี้กระพริบปุ๊บมันก็จะมาสั่งให้ตัวนี้พลิกขึ้นพลิกลง ตาม temp control ได้สังเกตไหมตอนเมื่อกี้สังเกตอยู่เนาะ
สังเกตอยู่ครับ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ทีนี้ก็จะมี หลอดไฟ สีแดงก็คือหลอดไฟตัวนี้คือแรงดันไอน้ำสูงเกิน สูงเกินก็เกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากสาเหตุ pressure ตัวนี้ สูงเกินกว่าที่เราเซตไว้ก็คือ pressure switch สองตัวนี้
ความดัน
ผมตั้งไว้ที่ 7.5 ถ้า มีการ set temp ตัวนี้เกิน 7.5 steam ตัวนี้วิ่งขึ้นเกิน 7.5 สีแดง
ครับ
มันก็จะ alarm ทันที
เกิน limit
เกิน limit ที่เราตั้งไว้ 2สมมติว่าเราใช้ที่ 7.5 อยู่ดีๆ steam มันขึ้น ในกรณีที่เราเซตไว้ที่ 7 แต่อยู่ดีๆ steam มันวิ่งขึ้นไป 7.5 8อย่างเงี้ย มันเกิดจากสาเหตุอะไรคือหนึ่ง pressure switch ตัวนี้ไม่ตัด
สกปรก อ๋อ
ตัวนี้ไม่สั่งตัดนะ 2 pressure switch ตัวนี้ ไม่สั่งตัดเหมือนกัน คือมันตัด คือแต่อุปกรณ์มันชำรุดอย่างเงี้ยมันไม่ตัด มันสั่งยาวไปเลย มันก็จะเกิน 7.5 มันก็จะสั่ง alarm ด้วย pressure switch ตัวที่สองตัวนี้ ตัวที่หนึ่งไม่ตัดก็ต้องตัวที่สองตัด ตัวที่สองไม่ตัดก็คือ blow ออก safety valve
อื ม
safety valve set ไว้ที่8บาร์ อันนี้เซตไว้ที่ 7.5 อันนี้เซตไว้ที่ 7มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออันนี้เสีย ถึงจะเกินหัวไฟไม่ตัดคือ temp เสีย ถึงจะไอ้ตัวนี้ถึงจะแรงดันไอน้ำตัวนี้สูงเกิน แบบแรกนะ ทีนี้แรงดันไอน้ำสูงเกิน เพราะว่าตัวนี้ไม่ตัดอีกมันก็จะมีวาล์วเลื่อนไฟก็คือ safety valve ตัวนั้น blow ไอทิ้งไปก็คือจะ blow ก็ต่อเมื่อแรงดันถึง8บาร์8บาร์ก็ blow ทิ้งไป สมมติว่าถ้าทุกอย่างไม่ blow ไม่ตัด steam จะขึ้นไปเรื่อย
อืม
ระเบิด
ๆก็ วิ่ง รู้จักทางหนีภัยไหม
<laughs>
นั่นแหละ
ไม่เอาอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดก่อน
ไม่รอด
แต่มันหมดระเบิดออก
อืม
พี่ก็ต้องคือถ้าเรามีคนคุม boiler อยู่มันจะรู้ ว่าทำไมมันไม่ตัดเราก็จะมาวิ่งมาปิดซะ
ปิดตัวไหน
ก็คือ กดที่มือ
กดเลยใช่ไหม
อืม
กดที่มือไปแล้วก็ตรวจเช็คว่าทำไมมันถึงไม่ตัด แล้วก็รีบขึ้นไป blow safety อันนี้มัน max ได้ถึง10บาร์10บาร์แต่ว่าถ้ามันแตกด้วยแรงดันในน้ำก็จะรั่วเฉยๆน้ำพุ่งออกเฉยๆมันไม่ใช่ว่ามันจะระเบิดตุ้ม
อืม
มันก็ปื๊ดออกเราก็ หนีได้ทัน มันไม่ได้เหมือนแบบว่า มันไม่ได้เหมือนแบบว่าน้ำแห้ง น้ำแห้งแล้วเหล็กเผาไฟจนแดง
อืม
แล้วเราเปิดน้ำเย็นเข้าไปอันนั้นระเบิดแน่นอน
โอเค
อันนี้พี่ต้องดูแลแล้วก็ตรวจสอบว่า
ดูว่า มีใครปิด แก๊สยัง
เราจะรู้ว่า อันตรายแค่ไหนก็คือ น้ำคือหัวใจหลักของ boiler แก๊สมันไม่มีก็ช่างมันเพราะว่าถ้ามันไม่มีเราก็เอามาเติมใหม่แต่ว่าถ้าน้ำแห้งตัวหม้อแล้วเรายังอยู่อย่างเงี้ย อันตรายเราก็ต้องตรวจสอบน้ำก่อน
ฮะ ขี้เกียจตัดไม่ส่ง
แล้วตัวต่อไป ก็คือ เอฟตัวเนี้ย
ครับผม
อุณหภูมิปล่องควัน อุณหภูมิปล่องควันทำหน้าที่อะไรก็คือทำหน้าที่วัด ไอเสียที่ออกจากตัวหม้อ
วัดไอเสีย
ก็คือวัดตรงปล่องนั่นแหละ ครับ วัดตรงปล่องก็คือในกรณีที่ ผมเซตไว้ที่280องศา การใช้งานอย่างวันนี้ เราต้ม7บาร์ ไม่ถึง200ใช่ไหม นั่นแหละมันอยู่ประมาณ180คือใช้งานปกติตอนนี้ไม่มีอะไร ไม่มีโหลดไม่มีเขม่าไม่มีอะไรคือเพียวๆเลย
ครับผม
หม้อสะอาดคืออยู่ที่180อนาคตพี่เดินไปใช้งานไปก็อยู่ประมาณ200มันจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆแมน
อืม มีเขม่าขึ้นมาแน่เนาะ
ทีนี้ก็คือตรวจสอบตัวนี้ถ้ามันเกิน280ทำยังไงก็คือ1ก็คือตรวจสอบเขม่าก่อนอันดับแรกตรวจสอบเขม่า2ตรวจสอบตะกัน ตรวจสอบเขม่าก็คือ ตรวจสอบยังไงก็คือเปิดฝาหน้าฝาหลังเช็คดู
เปิดฝาเนี่ยแล้วบ่
นี่เราเปิดฝานี้ มีเขม่าไหลบ่
นั่นทุกตัวเลยนั่นทุกตัวเลยนี่
ต้องเปิดสองฝาเลยป่ะ
ใช่ ใช่ ก่อนจะเปิดเราก็ต้องปรึกษา ครับว่าปรึกษา
ผ้าผมเปิดแล้วเนาะ
นั่นแหละคือปรึกษาก่อนปรึกษาช่างหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือปรึกษาทางเอก่อนว่า มันเป็นอย่างนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไร คือเราโทรปรึกษาก่อนถ้าเราไม่มั่นใจก็บอกว่าให้ทางพี่เข้ามาตรวจสอบก่อนได้ไหม มาช่วยแนะนำมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ให้ทางพี่เปิดให้ดีกว่า
ให้เขามาตรวจสอบให้เขามาดูให้ก่อนครั้งแรก ครั้งต่อไปเราก็จะรู้ครั้งแรกว่าเราไม่รู้
ใช่ครับ หลังจากปีหนึ่งก็เราแหละ
นั่นแหละแล้วก็มาเรียนรู้มาถ่ายรูปอะไรก็ว่าไป สองก็คือตะกันเกิดจาก น้ำต้มของเรานี่แหละ ต้มไปต้มมามันก็เป็นตะกัน
คาบหินปูนบ่ตะกันนี่
นั่นแหละก็คือหินปูนนั่นแหละ
อ๋อหินปูน
การคือตกตะกอนการตกตะกอนของน้ำนั่นแหละ
เหมือนกับอยู่ในกาน้ำร้อนนะเนาะ
นั่นแหละการน้ำร้อนบ้านเรานั่นแหละต้มไปต้มมามันก็จะมีหินปูนนั่นแหละ
อ๋อ
โอเคนะครับอันนี้ รูปปล่องควันห้ามเกิน280ถ้าเกิน แม็กที่สุดก็คือที่ 300แต่ถ้าคุณกำลังต้มเบียร์อยู่เนี่ยมันตึ้มขึ้นมา
ครับผม
เฮ้ยพี่ผม กำลังออเดอร์ผมติดหม้ออยู่อย่างเงี้ย แก้ปัญหาได้ไหมพรุ่งนี้ค่อยตรวจสอบได้ไหม ก็สามารถเซตขึ้นมาที่300ได้
อ่า
คือไม่ใช่ว่าไอ้เดินทั้งเดือนนะ300เดินวันหนึ่ง
ไปเดินแค่ชั่วคราว
ชั่วคราววันหนึ่งได้อยู่
ครับผม
ฉุกเฉินไงหนูฉุกเฉินสัก
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
3 เดือนเลยขนาดกรณี
ไม่ใช่ว่าเอ้ยกูเดินไปเลย ไม่ <laughs> ได้นะ ก็ต้องตรวจสอบก่อน ทีนี้ มันก็จะมีไฟโชว์อย่างเงี้ย แล้วก็มาแก้ไขเสร็จก็ ไว้ว่ากันเป็นยังไงก็คือตรวจสอบดู
ครับ
แล้วก็ มอเตอร์หัวไฟทำงานก็คือจะมีสภาวะ ตัวนี้ทำงานหลอดติดทุกครั้งมอเตอร์ทำงานก็หลอดที่ต้องติดถ้ามันไม่ติดก็แสดงว่ามันขาด ก็มีช่างไฟก็เรียก มาเช็คได้ก็คือหลอดไฟพวกนี้มันหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
แหลม
หลอดละกี่บาทไม่รู้แต่ถ้า LK มาเปลี่ยนก็หลายบาท
<laughs> ถ้าเดินทางนะ
ตามระยะเดินทาง
ที่แพงไม่ใช่ค่าหรอกเหรอค่าตัวพี่เขาเดินทางมา
นั่นแหละ ทีนี้มอเตอร์หัวไฟจุดไม่ติด เกิดจากสาเหตุอะไรก็คือหนึ่งแก๊สไม่มีสองหัวไฟสกปรก เราต้องถอดเข้ามา อันนี้ยังไม่ถอดให้ดู
ครับผม
เดี๋ยวว่าวันหลังวันเสาร์
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่เข้ามา
เสาหยุดไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล
เออว่าเสาหยุด
พี่มาเสาร์ไหนเสาร์นี้หนูหยุด
เออพี่มาเลยเดี๋ยวผมมาโอก็ได้
ฮัลโหล
มันจะมาก่อนวันเสาร์อยู่วันหนึ่งน่าจะมาเชื่อมนี่แหละเดี๋ยวไม่รู้วันไหนแต่ว่าวันเสาร์เห็นเขาบอกว่าเขานัด training แล้วก็อะไรนี่แหละ
ค่ะ
วันเสาร์เห็นเขาบอกว่าทางนี้นัด training นะ
โนค่ะวันอังคารค่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ก็หนูโทรไปนัดเขาเมื่อเช้าวันอังคารที่25หนูก็เป็นคนโทรไปนัดเอง
เอาแล้วเห็นคนคุยกับคุณณัฐพลแล้วเขามาแจ้ง
ก็นั่นแหละหนูคุยกับคุณณัฐพลวันอังคารที่25